สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ จะเอาคันเล็กนะครับ ไปออกงาน แหมมีงานจนได้นะ <laughs> คันใหญ่มันเข้าบ้านไม่ได้นะ นี่จะไปไถสวนตรงนี่แหละ เนี่ยมันทางเข้ามันอย่างนี้นะครับ คันใหญ่ก็เข้าไม่ได้นะครับ มันไถแค่นิดเดียวเออแค่ประมาณสัก งานกว่าๆเนี่ย คันใหญ่ก็หมดสิทธิ์ เออไม่น่าเชื่อนะว่าคันเล็กแบบนี้จะมีงานให้ไถนะครับ ลองลองตั้งผานใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะได้นั่นแหละ นี่สี่คูณสี่นะครับ เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ต่อพ่วงสี่คูณสี่ก่อน ต้องหาน็อตไปร้อยนะครับ ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ไปเราไปกันเลยนะครับ สตาร์ทก็แหมอีกแล้ว <laughs> ขอโทษนะไม่ยานางนะ ไม่ได้ร้อยเชือกนะครับ เอาคันนี้ไปก่อน อ่า <laughs> ติดแล้ว เดี๋ยวไปบิดหน้าหน่อย น้ำมันหกหมด เลยช้าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปใกล้ๆนะแค่ตรงนี้นี่แหละ ป้าจะให้เข้าตรงไหน เดี๋ยวจะเข้าไปหลังกำแพงนะครับ เดี๋ยวใส่สี่คูณสี่ก่อน เดี๋ยวรถติดนะครับ สี่คูณสี่ อัตโนมือ เดี๋ยวจะหาซื้อเกียร์ เกียร์เขาเรียกว่าเกียร์อะไรสโลหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเอามาแปลงใส่เนาะ อย่างนี้มันต้อง มันต้องคอยมาอันนี้อ่ะ อ่า ไป เอ้ย เอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ใส่สี่คูณสี่แล้วนะครับ จะถ่ายได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวสำรวจก่อน ไปบอกว่าถ่ายนู่น อ๋อ ถึงแค่ต้นมะเขือพวงนี่เหรอ โอเค น่าจะได้อยู่นะ ขาลง <laughs> ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน เออ อาจจะไม่ไม่ไม่ถนัดนะเพราะว่า มือเดียวนะครับต้องขับสองมือนะเดี๋ยวผมไถไปสักนิดก่อน มันก็พอไถได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าดินมันเหนียวมาก โอ้เหนียวจัดเลยอ่ะ ร้อยหกสิบร้องเลยนะครับ เครื่องร้อยหกสิบเอาโอ้ ไถจน รับมือจะไม่ไหวนะ ดินเหนียวครับ สุดอีกแล้วแป๊บเดียว ยังไม่ได้ออกแรงเลยสุดแล้วนะครับ ไป โอ้โหดินยังเหนียวเลยนะครับ โอ้โหร้องร้อง โอ้หญ้าก็เยอะนะครับ ปุ้ยขับโชว์หน่อย มาขับได้ปะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่ามัน มันไถยากอ่ามันเหนียวนะครับมันไม่แห้งไปเลยอ่ะ เนี่ยดูโหขนาดร้อยหกสิบยัง อันนี้นะแต่ว่าเอวไม่บิดแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ ดับ เอวไม่บิดแล้วนะครับ เอ้ย ตีกลับอีก ต้องยกขึ้นหน่อย เออ ก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าเกิดว่า ทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างในสวนอะไรเนี่ย เออ ขับยาก เพราะว่ามือเดียวนะครับ เอ้ย น็อตสี่คูณสี่หลุดหายแล้วมั้งเนี่ย จริงด้วย <laughs> ยังว่าอยู่มันไม่ไปนะมันลื่น น็อตสี่คูณสี่หลุดหายนะผมไม่ได้เอากุญแจขันไว้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ถ้าเกิดว่าดิน ถ้ามันไม่แฉะจะถ่ายง่ายกว่านี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพลาเดียวผมก็ว่าไปไปไม่ได้นะอันนี้มีสองเพลานะคือไปได้นะครับ แล้วก็เอวก็ไม่บิดแล้วแหละ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมันแห้งนะผมมาไถใหม่เนาะ จะได้ดูดีๆสักหน่อยนะครับ อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ